สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Mister Counter นะคะ วันนี้ยิ้มยืนอยู่ข้างๆเคาน์เตอร์ที่เรียกได้ว่าเหมาะที่จะไปเป็นเคาน์เตอร์ reception โรงแรม reception บริษัทออฟฟิศนั่นเองนะคะ ใจจริงอยากบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ยิ้มอยู่ที่ เอ็ม อาร์ Hotel นั่นเอง เพราะว่าบรรยากาศมันได้มากจริงๆ แล้วก็รายละเอียดแล้วก็ดีไซน์มันได้ ที่คุณผู้ชมกำลังมองเห็นตรงนี้นะคะ ตรงบาร์บนยิ้มขอมไม่อ้อมค้อม ตรงบาร์บนแล้วก็ตรงนี้เป็นลายหินอ่อน แน่นอนค่ะว่าการใช้เคาน์เตอร์ที่ตกแต่งด้วยลายหินอ่อน พอถึงเวลาที่มันไปวางอยู่ที่กิจการของคุณแล้ว ความหรูหรา luxury มันมาแน่นอน แต่จะให้มันหรูหราไปกว่านั้นเราต้องตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี ค่ะ และตัวนี้นะคะ ยิ้มใช้ไฟ แอล อี ดี สีขาวในการตกแต่งนะคะ ตามภาพที่คุณผู้ชมกำลังมองเห็นนี่เองนะคะ ว่าไฟ แอล อี ดี สีขาวเวลาที่เอามาใช้งานกับตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ที่เป็นลายหินอ่อน แล้วตัดด้วยสีเทาควันบุหรี่อ่อนๆแบบนี้ พอถึงเวลามันดูละมุนตามาก มันดูสวยงามมาก และถ้าคุณคือหนึ่งคนที่กำลังอยากได้เคาน์เตอร์ที่มีลายหินอ่อนในการตกแต่งชิ้นงานนะคะ เราไม่ได้มีแค่ลายนี้ เรามีอีกหลายลายให้คุณได้เลือกเลยนะคะ แต่ลายนี้ถ้าคุณเห็นแล้วคุณถูกใจ มันชื่อลายว่า Turquoise Marble นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณมองเห็นเงา ของจริงจะเงาเงาตามที่คุณเห็นนะคะ มันจะค่อนข้าง reflect แสงพอสมควร แต่ในเรื่องของการเลือกลายหินอ่อนนั้น เดี๋ยววันหลังยิ้มจะทำคลิปแยกต่างหากให้ แต่วันนี้ค่ะอยากให้ดูในเรื่องของฟังก์ชันตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มเข้ามายืนอยู่ด้านในตัวเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นสัดส่วนกันไปเลย อย่างตัวยิ้มเองสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซน ไม่ต้องตกใจในความสูงนะคะ เพราะขายาวมากจริงๆ แต่ตัวบาร์บนของเคาน์เตอร์อันนี้ค่ะ จากพื้นสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ระยะประมาณนี้ ถ้ายืนให้บริการคนที่มาติดต่อด้านนอกยืนให้บริการแล้วรอรับลูกค้าค่ะ ระดับบาร์บนอยู่ในระดับที่ไม่เป็นปัญหาในการทำงานเลยทีเดียว และลูกค้าถ้าเข้ามาติดต่อก็มองเห็นยิ้ม และตัวยิ้มก็สามารถให้บริการได้ โดยไม่สูงเกินไป ที่สำคัญก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปที่จะบอกผู้คนว่าตรงเนี้ยค่อนข้าง private นะ ข้างในเนี้ยเป็นส่วนที่เฉพาะเจ้าหน้าที่นะ เพราะฉะนั้นแล้วบางอย่างอะค่ะ บางครั้งความสูงของระดับบาร์บน มันมีความหมายที่ซ่อนอยู่ มันมีจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง หากคุณผู้ชมลังเลว่า เอ๊ะ เคาน์เตอร์ของฉันควรยาวเท่าไหร่ เคาน์เตอร์ของธุรกิจฉันจะต้องมีบาร์บนแบบไหน หรือว่าดีไซน์แบบไหน คุณลองทักทายเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การจะนำเคาน์เตอร์สักตัวไปวางที่กิจการของคุณ มันไม่ใช่แค่ว่าข้อแรกสวย ข้อสองอยู่ในงบประมาณ มันต้องคิดไปไกลๆค่ะ ว่าเราจะให้พนักงานนั่งกี่คน เราจะให้เขาทำอะไรบ้าง เราจะให้เขาอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนต้อนรับลูกค้าแทนเราไปนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วคิดเยอะๆ คิดยาวๆ แต่พอมันเยอะๆ ยาวๆ แบบนี้คุณอาจจะปวดหัว ง่ายๆ ทักเข้ามาหายิ้มใน Mister Counter ได้เลย ตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวยิ้มเองทีมงานเราเตรียม Master Designer เราเตรียมดีไซเนอร์ส่วนตัวให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแค่คุณคิดว่าคุณอยากได้เคาน์เตอร์ แค่คุณคิดว่าคุณอยากเปิดกิจการอยากเปิดธุรกิจง่ายๆ ทักหาเราและเคาน์เตอร์อันนี้มันจะเกิดขึ้นมาเป็นเคาน์เตอร์ที่เหมาะกับกิจการของคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นยิ้มรับประกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่ามีอะไรมาแนะนำคุณวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ หากเคาน์เตอร์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมนะคะ รู้สึกถูกใจนะคะ สามารถแคปรูปภาพ แล้วก็ทักมาสอบถามทางช่องทาง ไลน์ แอด Facebook หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ยิ้มแล้วก็ทีมงานเตรียมให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านค่ะ และถ้าเกิดว่าถูกใจการรีวิวดีๆแบบนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ